คุณชอบพวกสัตว์พวกอะไรพวกนี้
ใช่ใช่ครับผม
สัตว์ชนิดไหนที่คุณชอบที่สุด
ชอบแมวแมวครับผม
ถ้า
อืม
คุณเลี้ยงแมวอยู่เป็นแมวอะไรนะทรงเขาเรียกอะไรนะพันธุ์สฟิงค์อะไรอย่างงี้ป่ะใช่ป่ะ
เลี้ยงแมวอยู่ครับผม อ่ะก็มีน้องสฟิงค์ตัวหนึ่งครับผมมีเทวอนแลกสองตัวแล้วก็มีมอนชกินหนึ่งตัวผมน้องๆทุกตัวก็มี
เราสฟิงค์
story ของเขานะจริงๆครับผม
แต่ละตัวเป็นยังไง มันสกินก่อนผมชอบมันสกินมันจะขาสั้นๆอืม
เออใช่ครับผมมอนชกินเนี่ยเอาจริงๆคือมันมาจากคนที่ผมรู้จักครับผมคือ
ครับ
น้องเนี่ยคือเขาจริงๆเขาแบบว่าอยู่ในร้านนั่นแหละตอนแรก
อืมอืม
แต่เหมือนพอไม่มีคนเอาน้องน้องก็โตขึ้นทุกวันทุกวันใช่ไหมจนแบบว่าทีเนี้ยมันเกินเวลาของน้องแล้วซึ่งน้องต้องแบบว่า
อืม
น้องไม่กี่ทางเลือกครับผมก็คือแบบว่าไม่ถ้าไม่มีคนเอาไปเลี้ยงก็แบบว่าต้องไปแบบว่าอยู่ที่ฟาร์มหรือว่าต้องไปอะไรเงี้ยซึ่งผมแบบมันไม่ควรอ่ะผมก็เลยแบบโอเคถ้าเราตอนนั้นผมมีสองตัวอยู่แล้วใช่ไหมผมก็เลยแบบเอองั้นเอาน้องมาดีกว่าอะไรเงี้ยตัวนั้นชื่อคัพเค้กครับผม
ครับ อืมอืม อ่า ครับ ชื่อว่าอะไรครับน้องคนนี้ คัพเค้กคัพเค้ก
ครับผมเป็นผู้หญิงตัวเดียวครับผมก็เลยเอามาแต่แบบตอนนั้นก็แบบมาตอนที่น้องตัวก็ตัวโตพอสมควรแล้วครับผมประมาณ
น่ารักมากอืม ครับ และอีกสองตัวมีสฟิงค์ตัวใช่ไหม
สฟิงค์เนี่ยจริงๆก็มาจากเจ้าของ
ชื่อว่า ครับ
เก่าคนหนึ่งที่เขาดูแลไม่ไหวเพราะว่าน้องแบบว่าเป็นโรคผิวอะแต่ว่าสฟิงค์มันดูแลยากอยู่แล้วผมก็เลย
อืม อืม ดูแลยากเนาะอืม
เอามาแบบว่าเขาบอกเลี้ยงไม่ไหวแบบเหมือนค่าใช้จ่ายมันเยอะผมก็เลยเอามาผมก็แบบว่ามาดูแลน้องแบบพาน้องไปโรงพยาบาลจนผิวน้องดีซึ่งตอนนี้ไม่ย่นแล้วครับ
อ่า อืม อ่า
ตอนนี้
คุณเอาไปเข้าห้องอบกัปตันอเมริกามาหรือเปล่า
ตอนนี้น้องตึง <laughs> แล้วก็จริงๆแล้วน้องก็เริ่มยาน
เลี้ยงจนตึงเลี้ยงจนตึง
ตึงแล้วตอนนี้ก็เริ่มยาน
เอาเหรอ
ครับผม
เออ
คือแบบว่า
อืม
คือน้องเป็นน้องน้องสวยนะผมว่า
อืม
น้องผิวชมพู
อืม
คือหน้าเล็กอ่ะ
อืม
คือแต่ว่า ตัวเหมือนตัวกับหน้าเหมือน Photoshop กันนะ <laughs> ครับผมแล้วเวลา
แล้วแบบว่าตัวใหญ่หน่อยหน้าเล็กเออเออ
ใช่แล้วเวลาน้องน้องเป็นคนที่ขายาวมากเลย
อืม
เวลาน้องยืนอะพุงจะถึงพื้น ดูมันจะยานลงมานิดนึงครับผม
อ่า
ตัวแรกที่ชื่อพุดดิ้งเนี่ยจริงๆคือตอนนั้นคือแบบผมรู้สึกว่าโอเคน้องเขาแบบว่าน่ารักสวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมแบบผมออกมาแบบว่าได้
เออ อืม เออ
เขาเรียกว่าอะไรอะผมออกมาอยู่คนเดียวได้ไม่นานตอนนั้นอะ
ครับ
คือผมรู้สึกว่า ผมแบบไม่ค่อยรับผิดชอบกับการอยู่คนเดียวเลย
อืม
ตอนนั้นไม่รับผิดชอบเรื่องบ้านเรื่องทำความสะอาดแบบ
อืม อืม
เอาจริงตอนนั้นออกมาอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยแบบก็แบบสนุกอ่ะก็แบบออกไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรเงี้ยกลับดึกอะไรเงี้ยแบบไม่ดูเวลากลับอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม อ่ะเต็มที่อืม อืม แต่พอมีแมว
ผมก็เลยแบบรู้สึกว่ามันใช้ชีวิตอย่างนี้ไม่ได้
เออ
ครับผมก็เลยแบบว่าโอเคเราต้องมีอะไรสักอย่าง
อืม
ที่แบบว่าช่วยแบบว่ายึดใจเราให้เราอยู่กับบ้านนะประมาณนั้นครับผม
อ๋อ
แล้วตอนนั้นผมก็แบบผ่านๆแล้วผมก็เจอน้องพุดดิ้งนะแต่ตอนนั้นน้องก็3
ครับ
เดือนแล้วนะ
ครับ
น้องก็ตัวใหญ่แล้วอะครับผม
ครับ
เอาจริงผมไม่รู้ถ้าว่าให้ผมพูดความจริงคือตอนจริงๆมันไม่ควรที่จะแบบว่าแบบไป ซื้อจากร้านเลยอะไรอย่างนี้หรอกครับผมแต่ว่าแบบตอนนั้นเนี่ยคือมันเป็นช่วงที่แบบว่ามันยังไม่ได้มีคนพูดถึงเรื่องนี้
ครับครับอืม ครับ
ผมก็ไม่รู้ผมก็แบบว่าโอเคน้องน่ารักดีผมก็ไปเอาน้องมา
ก็น้องน่ารักก็พามาอืม
ใช่ครับผมก็ไหนๆเอามาแล้วผมก็ต้องรับผิดชอบนะผมก็แบบเลี้ยงน้องจนตอนนี้
เออ ไม่แล้ว เลี้ยงแมวคุณมีความแบบเสียงสองป่ะผมเองก็เลี้ยงแมวเหมือนกัน
คือเอาเหรอครับผม
ผมมีแมวใช่เอาแมวคุณมากัดกับแมวผมป่ะ
โอ้ย แมวผมเขาไม่นั่นนะ
ไม่ผมก็ล้อเล่นผมก็ล้อเล่น
แมวผมก็แบบอย่างเงี้ย เข้าใจไหม
คุณมีเสียงสองป่ะแบบว่าเรียกแมว
คิดว่ามีไหมอะ คือ
มีผมว่ามีแน่นอนมีป่ะคุณเรียกแมวเสียงสองคุณด้วยเสียงยังไงผมอยากได้ยินได้ไหม
มีครับมีครับผมมีครับผม คือมันไม่ถึงขั้นเสียงสองอะพี่คือแบบมันก็เสียงสองแหละแต่คือแบบผมพูดเสียงเนี้ยจนแบบเวลาพูดเสียงปกติเขาไม่หัน ต้องเรียกด้วยเสียงสองถึงจะหันอ่ะ
สมมติว่าอยู่ตรงนี้
สมมติน้องพุดดิ้งผมจะแบบเอาพูดจริงๆนะแบบพุดดิ้งผมก็จะอย่างเงี้ย
พุดดิ้ง
พุดดิ้ง แล้วแบบแล้วผมก็จะมีเสียงดุเขาใช่ไหม
มีเสียงดุด้วยเสียงดุเป็นไง
ก็แบบอ่ะแบบตอนเด็กๆเวลาน้องผมรู้ผมได้ข่าวว่าแบบต้องใช้เสียงเดียวในการดุให้เขาจำใช่ไหม
ครับ
ผมใช้คำว่า ตลอดเลยครับผมแล้วใช้กับทุกแมวทุกตัวไปวัดผมยังเจอแมวทะเลาะกัน
หมายถึงแมวอื่นที่ไม่ได้นะคุณก็ใช้
ไม่ใช่ของเรา ผมได้แบบว่าอย่างเงี้ย
หยุดไหม
หยุด จริงๆครับผมจริงๆ
เนี่ยพลังวิเศษคุณเป็น
แล้วแบบ
Black Panther นี่หว่า
<laughs> อาจจะเป็นไปได้ครับผมผมก็จะใช่ป่ะแล้วเขาน้องก็จะหงอยนิดนึงแล้วแบบตอนแรกผมไปโอเคหงอยนิดนึงเขาก็จะงอนใช่ป่ะผมก็แบบเอ้างานเข้าต้องไปง้ออีก
อ๋อ
<laughs> ผมก็แบบ ชุดแป๊บนึงอีก10 นาทีผมก็จะถ้าน้องไม่มาผมก็จะแบบโอเคพุดดี้ <laughs> น้องเขาจะแบบเขาก็จะเดินมานะหงอยๆแต่เขาก็มาถูอะไรอย่างเงี้ยก็แบบประมาณนั้นครับผม
แต่มันดีไหมการที่คุณมีแมวในชีวิตมันดีกับคุณไหม
เพราะว่าดีก็คือพอมีแมวเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ผมรู้สึกว่าผมต้องทำความสะอาดบ้านแหละครับผมมันก็เลยทำก็ทำแต่ว่าแบบมันไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรเดียวผม
ก่อนหน้านั้นไม่ทำ แบบมันไม่ได้ detail กับมัน ใส่ใจ
ใส่ใจด้วยแต่แบบไม่ได้แบบจะไม่ทำแล้วแบบจะตายขนาดเนี้ยครับผมตอนนี้คือไม่ทำแล้วผมแบบหงุดหงิดแบบไม่รู้ทำไมครับผมคือแบบขนน้องเขาก็ตกเต็มบ้านใช่ไหมครับผมเงี้ยมันก็ต้องตื่นมาก็ต้องแบบดูดฝุ่นรอบหนึ่งอะไรเงี้ยไม่งั้นเดินไปไหนขาผมก็เต็มไปด้วยขน
อ๋อ
ประมาณนั้นครับ
นอกจากแมวคุณชอบสัตว์อื่นๆอะไรอีกบ้างปะอยากรู้
อื
หรือถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ว่า
ม ชอบคาปิบาร่า
คาปิบาร่า
ผมไม่เคยเจอสักรอบเลย
เคยเห็นแต่ในรูปอย่างเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
ก็คือชอบดูเขาดูเป็นผมเดียวผมรู้สึกว่าดูช
อ๋อหมายถึงิว่าคุณคิดว่าถ้าเป็นตัวเองเป็นสัตว์คุณเป็นคาปิบาร่า
วๆก็คงเป็นอย่างนั้นมั้งครับ
ชิว
ก็เหมือนชิวๆหรือว่าเป็นวอมแบทก็ได้อะ
ๆวอมแบทอ๋อ